นี่นะครับวันนี้จู่โจมมาขับรถไถคันใหญ่ ว้าว มาแล้ว
ไปก็ปล่อยให้คุยนะ
โอ้โหซิ่งเลยเหรอครับ นี่ซิ่งเลยเหรอครับ ชอบไหมครับ ใส่เกียร์ให้ดูหน่อย โอ้ยไปไหนน่ะไปไหนน่ะ ฮะด้านหน้าเลย bye bye หน่อยนะ bye bye หน่อย bye bye หน่อย โอ้โห เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอ้ใส่เกียร์ด้วยโอ้ไปเลย โอ้โหขับเร็วจังเลยครับ ขับเร็วจังเลย เฮ้ยขับเร็วจังเลยครับจู่โจมมาขับรถไถ รถไถสีอะไรลูก สีอะไร สีส้มนะครับบีบแตรไหมบีบแตรได้ไหม บีบแตรได้ไหมลูก โอ้ไม่บีบเลยซิ่งเลยนะเนี่ย โอ้ยซิ่งโอ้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  ขับเร็วจังเลยครับเบรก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  <laughs> ไปแล้วเอ้ยไปเลย ไปเลยครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาโอ้โหไปเลย เก่งมากพวงมาลัยตรงไหนครับ หมุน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  โอ้ ใส่เกียร์ใส่เกียร์ ไหนบีบแตรได้ไหม บีบแตรตรงไหนนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ใส่เกียร์ใส่เกียร์ใส่เกียร์ ตรงนี้อะไร โอ้ ไหนคันเร่งอยู่ตรงไหนครับ ไหนบีบแตรได้ไหม ไม่ได้ โอ้ โอ้ ไหนยิ้มหน่อยสิยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อยหามาทางนี้ลูก ยิ้มหน่อยยิ้ม ยิ้มหน่อยครับเอ้ โอ้โหขับไปไหนเนี่ย โอ้จู่โจมขับรถไถคันใหญ่เลยครับ โอ้นี่ล้อใหญ่ล้อใหญ่ ล้อใหญ่เลยนี่ ล้อใหญ่เลยครับ ล้อใหญ่แล้วครับ โอ้ โหเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ชอบไหมครับชอบไหม ชอบ โอ้โหขับเร็วจังเลย
ขับเพลินเลยนะ
พอยังครับพอยังครับ ต่อยเกียร์แล้วนั้นอะไรน่ะ โอ้ คืออะไรครับ โอ้หลายอย่างเลยเนาะ ใส่เกียร์ บีบแตรได้ไหม โอ้โห อันนี้อะไร หลายอย่างเลยครับ ไม่ขับเป็นนะ ทำไมจู่โจมขับเป็นครับ โอ้โหซิ่งจังเลยครับ ขับเร็วจังเลย พอยังครับพอยังจอดยัง จอดยังลูกพอยัง ไหนยิ้มก่อนยิ้ม นี่ ไปอีกไปอีกปึ้งไปครับ